สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ สรุปผลนะคะเดือนที่แล้วมิถุนายนนะคะที่เราจัดโปรลอตโต้กันนะคะได้เวลามา
จ้ะ ค่ะ
จับแจกรางวัลแล้วนะคะ
ใช่ วันนี้เรามาหาผู้โชคดีกันนะคะ
เราคัดมาสำหรับผู้ที่ได้5 listing ขึ้นไปนะคะมีสิทธิ์ลุ้นโชคลอตโต้กับเรานะคะมาดูว่าเงินกองนี้จะเป็นของใครนะคะ
เนี่ยค่ะมีอยู่5รายชื่อเท่านั้นเองที่จะเป็นผู้โชคดีในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นเต้นแล้วว่า ใครจะเป็นคนจับคะ
ลุ้น ลอตโต้ของเราเนี่ยจะมีอยู่2รางวัลนะคะตามที่เราแจ้งไปในโปร2รางวัลนี้เรามาลุ้นกันนะคะรางวัลละ500 บาท
จ้ะ
นะคะ
ได้ค่ะ
แจกเลยเย้
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะดนตรีดนตรี
อ้าว ใบที่1นะคะเย้
จ้ะ
อาซูมเลย
ซูมชื่อหน่อยค่ะใครเอ่ย
โอ้โห P1000นะคะคุณพรค่ะแม่ทีมใหญ่เรานะคะโอ้ยินดีด้วยค่ะ
โอ้ยินดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอมอบบ้างเนาะ
ค่ะ
คนแบบไหนดีเนาะคนแบบไหนเนาะ ทุกคน ได้สิทธิ์นั้นเท่ากันนะคะ
อืม ดนตรีไปไหนคะดนตรี
พาม
อุ้ยใครเอ่ยใครเอ่
ใคร อ่ะ ใครอ่ะ
ย ดูรายชื่อกันค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ P2000 นะคะคุณจาของเรานั่น่เองค่ะ
ค่ะ ใช แสดงความยินดีกับพี่จาด้วยนะคะ
ค่ะโอเค
ค่ะ อ่ะทีนี้จะเป็นรางวัลอะไรคะพี่
ทีนี้มันจะเหลืออยู่แค่1รางวัลก็คือรางวัลชนะเลิศเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ได้ listing สูงที่สุดนะคะก็คือเราบอกไว้แล้วว่าเราจะมีรางวัลชนะเลิศให้ 2,000 บาทนะคะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นมีเซอร์ไพรส์นะคะคุณแม่มาแจกเองเลย
อุ้ยนึกว่าได้รับรางวัลเองค่ะ ใช่ยาไหมคะพี่
คุณไม่ได้รับสิทธิ์นั้นค่ะ คุณคือผู้แจกนะคะคุณยา
อ๋อเหรอคะนึกว่าตัวเองเป็นคนที่ได้รับรางวัลเองค่ะอยากจะรู้จังเลยค่ะว่าใครเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลนี้
คือวันนี้พี่ยาเขาจัดรางวัลพิเศษให้นะคะเพิ่มขึ้นมาอีก1รางวัลเย้
ค่ะ จริงๆคือคือความตั้งใจเดิมของเราเนี่ยก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลสูงสุดก็คือมีแค่หนึ่งรางวัลชนะเลิศอยู่หนึ่งรางวัล
นะคะ ก็คือชนะเลิศ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่นะตอนนี้เราเห็นในความตั้งใจของทีมงานเนาะขอเพิ่มอีกหนึ่งรางวัลละกัน
ใช่ใช่ค่ะ เย้นะคะก็เป็นรางวัลอันดับ2แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่
ก็วันนี้เราก็จะแจกเพิ่ม 1,000 บาทนะคะ
เย้ ค่ะอันนี้ใครเอ่ยใครเอ
จากข้อมู่ลตรงนี้นะคะน้องสรุปมาให้แล้ว
ย
นะคะน่ะข้อมูลตามนี้นะคะ
ค่ะ
รางวัลเขาได้ทั้งหมด 28 listing นะคะโอ้
โอ้โหลงท้ายด้วยเลข8 Infinity เลยค่ะ
ย ไม่ให้ก็ต้องให้ใช่
ขอแสดงความยินดีกับคุณเดย์แล้วก็คุณเก๋นะคะ
เย้เราเพิ่มอีก 1,000 บาทนะคะ
1,000 บา ทค่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยยินดีเลยค่ะแล้วก็มาถึงรางวัลที่1 นะคะอันนี้แบบ
อ่า รางวัลที่หนึ่ง
ฮอตมาก
ถูกต้อง
ฮอตมากนะคะ
ความมานะอดทนขยัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะมาที่เขาเลยค่ะเพราะว่านำโด่งนำลิ้วเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่เขาไม่พูดเยอะแต่เขาทำเยอะนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาได้กี่ซับคะ
เยอะมากเลยนะ
อื
ก็
อันนี้ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะ
1 เดือนนะคะ 1 เดือนเท่านั้นเองนะคะทั้งหมดเขาทำไปได้35ซับค่ะโอ้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยนะคะ 35 ซับเนาะรางวัลที่1นะคะรับเงินรางวัลไป 2,000 บาทได้แก่พี่1012ค่ะเย้
เย้
คุณเชอรี่นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะรับรางวัลไป 2,000 บาทนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณเชอรี่ด้วยนะคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
น้องใหม่ไฟแรงมีความตั้งใจเคยไปเปิดงานนะคะกับคุณเชอรี่
อือฮึ อือฮึ
ในการเปิดบ้านเนาะเห็นแก่ความตั้งใจที่คุณเชอรี่เนี่ยขยันและตั้งใจทำงานด้วยความจริงจังแล้วก็เหมือนกับว่าทั้งที่ตัวเองยังไม่พร้อมนี่แหละค่ะคนจะสำเร็จ
อือฮึ ค่ะค่ะ อืม อ่า อือฮึ
ไม่จำเป็นต้องรอความพร้อมถ้ารอความพร้อมคุณจะไม่ได้ลงมือทำค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อคุณรู้ว่าคุณ เจอโอกาสนี้แล้วนะคะแล้วก็คุณสามารถตั้งเป้าหมายด้วยตัวคุณเองนะคะไม่ต้องรอว่าเอ้ยฉันยังขาดโน่นนี่นั่นนะคะตัวอย่างมีให้เห็นพี่ๆนะคะคนที่ทำมาก่อนเขาบอกแล้วนะคะว่ามันจะประสบความสำเร็จได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานี่แหละที่จะลงมือทำนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ตัวแทนทุกท่านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราเดือนนี้
ค่ะ
เราก็น่าจะมีโปรอะไรพิเศษให้เล่นอีกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะคะ
ใช่ ค่ะ